เขตส่งออกนิคมบางปูฝั่งเหนือครับผม สมุทรปราการ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ฝัดเว <laughs> ฝัดเว โอ้แม่เจ้า โอ้ยไม่ชัด ทางไหนวะเนี่ย มาทำไมวะเนี่ย มองเห็นอะไรวะเนี่ย สวัสดีสองคนครับ โอ้ยไม่ชัด ฝัดเว นิคมบางปูฝั่งเหนือ โอ้ยตายแล้ว หลงครับผมหลงเข้ามา โอ้ยตายแล้ว นิคมอุตสาหกรรมบางปูฝั่งเหนือ ครับผม ฝัดเวชัดๆถนนหรือคลอง กล้องไม่ชัดนะครับเพราะว่า ผ่านหน้ารถ โอ้โอ เกือบหัวเข่าครับผมระดับน้ำ ก็หัวเข่าอะไร โอ้ยกล้องไม่ชัดหรือไงอะ โอ้แม่เจ้า ตกไม่หยุดครับตั้งแต่ตีหนึ่งจนถึงตอนเนี้ยแปดโมงเหรอ แปดโมงครึ่งตีหนึ่งครึ่งถึงแปดโมงครึ่ง นี่แหละครับสภาพมันก็ประมาณนี้ครับผม ระทึก ผมเข้ามาทำไมเนี่ย โอ้ยโย Let's go. โอ้ยทำไมวะ น้ำท่วมครับผม เฮ้ย จุดยอดไปเลย หลงเข้ามาได้ไงเนี่ย Help me ที่ฝ่ายแล้วกู Help me please สุดตรงไหนเนี่ย แม่เจ้า โอ้ยทำไมลึกจัง โอ้ตายแล้วสุดลูกหูลูกตา รถกระจก ฝ้าขึ้น ชื้น ว้าว ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Floodway นะครับ หรือจะเรียกคลองคลองหรือถนนนะ ตรงนี้เขตก่อสร้างของบริษัทเดลต้าครับผม เขตส่งออกนิคมบางปูฝั่งเหนือ เขตขยายเพิ่มเติม มันต่ำนะตรงนี้มันต่ำนะ มันต่ำอยู่แต่เดิมอยู่แล้วครับผม มันก็เลยท่วม ว้ายแล้วเราเข้ามาทำไมก่อน ฝนยังไม่หยุดนะครับตกตั้งแต่ตีหนึ่ง ครึ่งตีสอง จนถึงตอนนี้ อืม ว้าย ว้าว โอ้แม่เจ้า โอ้โห มันเป็นฝ้านะครับ เพราะว่าฝนมันชื้นฝนน้ำมัน ชื้นในรถ ภาพไม่ชัดเพราะว่ากล้องมันเป็นฝ้านะครับ เออหน้ารถมัน มีฝน ตกตลอด หรือก็ <laughs> โอ้ยตายแล้ว หลงมาไงวะเนี่ย เออนี่คือพื้นที่ก่อสร้างของขยายโรงงานของเดลต้าครับผม โรง นี้ยังไม่เสร็จขึ้นโรงนี้ต่อ โรงอะไรโรงแปดโรงสิบสองโรงอะไรไม่รู้ โรงฝั่งขวามือยังไม่เสร็จ ฝั่งนี้สร้างต่อ สุดยอดแล้วเดลต้าใหญ่สุดๆโอเคพ้นเขต น้ำลึก หลุดโซน นี่คือเดลต้านะครับก็ยังขยาย สร้างกันนี่ก็สร้างอยู่ ลงเข็มอยู่นี่ก็เดลต้าครับ โรงงานเดลต้านิคมบางปู เขตส่งออก ขยายมาฝั่งเหนือ โอ้ใจเย็นเอา โแล้วจบจบไลฟ์ยังไงวะสุดแล้ว โอเคหลุดออกพื้นที่สนามกอล์ฟบางปู